สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะฮะ game SpongeBob Tower Defense นะครับได้อัปเดตแล้วนะทุกคนเป็นอัปเดต หกจุดห้า นะครับทุกคนนี่ครับผมเป็นอัปเดตเล็กๆเนาะอ่าครับอัปเดตนี้คืออัปเดต Secret Agent Star in Here นะทุกคน Complete Mission from Secret Agent นะทุกคนก็คือ ถ้าเกิดเราสำเร็จ quest ทุกอันที่มันเป็นอีเวนต์มาได้เนี่ย เราจะได้ตัวละครนะครับนี่ฮะตัวนี้ฮะ นี่ครับตัวนี้เป็น star นะเป็น Secret Agent Star นะทุกคนเท่มากนะทุกคน แล้วก็คันนี้จะได้รถด้วยนะครับเป็นรถโคตรเท่เลยเป็นรถเหมือนโรลส์รอยอะไรเงี้ยเอ้ยเป็นรถแบบ เนี่ยรถหน้าตาอย่างเงี้ยนะทุกคน เป็นหน้าตาเหมือนฉลามนะครับทุกคนโอ้ย lag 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 วันนี้เป็นไรวะ lag มากเลยคอมผมนะฮะ โอเคครับแล้วก็นะ quest เขาให้ทำประมาณนี้ทุกคนนี่ครับ quest แรกของวันนี้นะทุกคนก็คือปลดล็อกที่ quest week ที่หนึ่งก็คือ quest ของสัปดาห์แรกนะครับจะมีสี่สัปดาห์นะทุกคนก็คือหนึ่งเดือนนั่นเองนะฮะก็ภายในหนึ่งเดือนนี้ต้องทำ quest ให้ครบทุกอันนะครับแต่ตอนนี้ปลดล็อกที่ quest แรกนะเป็น mission one นะ Fry Cook นะครับผมก็เดี๋ยวพาไปดูกันว่าทำยังไงนะทุกคน ก็เราต้องเดินมาตรงนี้ปึ๊บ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  นี่ครับ quest จะทำตรงนี้นะฮะก็คือเราต้องเลือก map เป็น Chum Bucket นะทุกคนนี่ครับ Chum Bucket ด่านไหนก็ได้นะครับมันจะได้มีโอกาส drop ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนผมจะเลือกเป็นด่านที่สิบนี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าได้ของเยอะดีนะโอเคเราเลือกเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็กดไปเลยฮะโหมด hard โหมด nightmare ก็ได้เท่ากัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเพราะงั้นเล่นแค่โหมด normal ก็พอแล้วนะฮะ ไปแล้วกดไปเลยฮะ ready ฮะมีใครยังมาเล่นด้วยไหมโอเคมีเด็กๆมาเล่นด้วยนะฮะแล้วก็ไปกันเลยครับ มาก็อยู่ในเกมแล้วนะครับเห็นไหมฮะหน้าตาเปลี่ยนไปไหมเป็นสีแดงๆนะทุกคนจากตอนแรกมันเป็นแบบว่าสีฟ้าๆนะครับ พอมีอีเวนต์มาปุ๊บหน้าตาเปลี่ยนไปเลยนะฮะ โอเคก็วางตัวละครไปนะต้องเล่นให้ครบ ให้ได้หาให้ได้ห้าอันนะครับซึ่งมีโอกาสออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอกาสออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือไม่ได้การันตีว่าต้องลงห้าตาได้เลยนะครับก็อาจจะต้องลงเป็นสิบตานะใครดวงซวยหน่อยนะฮะแต่สำหรับผมดวงดีอยู่แล้วนะอืมก็หาไปแล้วสองอันนะครับเหลืออีกสามอันเดี๋ยววันนี้จะมาหาให้ครบในคลิปเลยแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวเราวางนี่นะครับ โอ้ยความแหลกนี่แต่ใดมาเนี่ยนี่ครับวางนี้ไปเลยฮะวางแค่นี้ก็พอแล้วตัวหินนะครับแล้วเราก็อัพไปปับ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  อ่าอัปเกรดไปนะฮะอันนี้เป็นอัปเดตที่เล็กมากๆเลยนะฮะ หกจุดห้า นะครับแค่อัปเดตตัวละครใหม่มาแล้วก็ quest มานะทุกคนแต่ก็เขาเลยนะคั่นเวลาทำให้คนที่แบบเบื่อๆไม่มีอะไรทำก็ทำไปก่อนได้อะไรเงี้ยนะฮะก็ถือว่าดีครับ อ่า หลังๆมารู้สึกเกมนี้เริ่มแบบไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วนะทุกคนต้องรอเขาอัปเดตจริงๆจังสักทีนะแบบว่าอัปเดตแบบอะไรสักอย่างนี้มันแบบที่มันแบบอะไรอะไรนะแบบว่ามันแบบทำให้มันสนุกกว่านี้เออเพราะมันตอนนี้มันก็วนๆเดิมๆแล้วนะฮะตอนนี้ผมก็ไปเล่นแบบ Anime Ranger แล้วทุกคนเกมกำลังมาแรงเลยเดี๋ยวจะทำคลิปเรื่อยๆนะ Anime Ranger นะครับตอนนี้ก็ฟาร์มแล้วก็เก็บข้อมูลก่อนว่าเกมนี้เล่นยังไงอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ก็ไม่ทิ้งอยู่ดีครับ SpongeBob นะฮะผมจะเล่นจนกว่าเกมจะตายไปเลย SpongeBob เนี่ยนะฮะ อ่าโอเคเกาะไปเรื่อยๆครับ <laughs> เกาะเกมนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ใครเล่นเกม SpongeBob เวลเท่าไหร่กันแล้วนะฮะของผมเวลหกสิบเอ็ด rank แดงนะทุกคนตอนนี้นะ rank แดงนะ rank rank feeling เหมือนประมาณแบบว่าทองแดงอะไรเงี้ยนะฮะ อืมโอเค อ่าเราเกตไปนี่ตัวตัวนี้ตัวกระต่าย nerf แล้วนะครับตอนแรก damage เป็นหมื่นนะ nerf มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะว่ามันเหลือแค่ ห้าพัน แล้ว damage นะครับเห็นไหม ก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่ามันเก่งเกินไปนะเอาตรงเลยก็คือแบบเก่งเกินไปจริงๆนะฮะ สมควรโดน nerf แล้วนะครับเพราะว่ามันแบบเวอร์จัดแบบนึกว่าแบบเหมือนเหมือนตัวระดับอันนี้เลยเขาเรียกอะไรนะเหมือนตัวระดับ secret เลยนะถ้าเกิด damage หนึ่งหมื่นนะฮะ โอเคก็คือยังดีครับที่เขา nerf ฮะ เกมเขายังแก้ไขนะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบโอ้โหปั้นตัวนี้โหดๆก็จะเสียใจนิดนึงนะเพราะว่ามันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าแบบกากลงเยอะเลยนะฮะโอเคเราได้อีกหนึ่งอันแล้วนะครับต้องหาอีกสองอันนะครับเรากด replay ไปนะฮะ ต่อไปตาที่สองมาดูกันว่าพี่พีต้องใช้กี่ตานะถึงจะ สำเร็จ quest แรกนะทุกคนมาดูกัน อ่าลุ้นลุ้นลุ้นอยากให้มันแบบว่าได้ทุกตาไปเลยนะจะได้แบบไวๆนะ เพราะบางตามันก็ไม่ได้นะมันก็แบบเสียเวลานะฮะโอเคเดี๋ยวช่วงหลังๆมานี่เล่นเล่นด่านพวกนี้ไม่ต้องใช้ตัวฟาร์มเงินเลยอะ <laughs> ก็คือบางตัวละครพวกนี้ปกติก็ได้เหมือนกันนะฮะ จึ๊บวางไปโอเคนี่แล้วเดี๋ยววางซีแบร์ด้วยนะครับ ซีแบร์นี่เก่งนะครับใช้ได้เรื่อยๆเลยนะทุกคนใครมีตัวนี้ก็เอามาแบกได้นะ อ่าแต่ตัวหินก็ยังเก่งอยู่ดีตัวหินสปอนเฮนจ์เก่งอยู่ดีนะอัปเกรดไปเลย โอเค อ่ายาวไปครับยาวไป ตอนนี้ wave แปดแล้วเนี่ยมีคูณห้ามันไวมากเลยทุกคนเห็นไหมมันเล่นแป๊บเดียวก็ได้แบบได้แล้วอ่ะเออคือแบบไม่ต้องเสียเวลาเสียเวลาเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีคูณห้าก็อาจจะแบบใช้เวลาในการเล่นนิดนึงนะฮะ ก็ต้องอดทนเอานะครับถ้าเกิดใครไม่มีคูณห้านะครับแต่คนที่มีคูณห้านี่ได้เปรียบกว่าคนอื่นเขาเยอะมากๆจริงๆนะเพราะว่ามันเล่นได้ไวมากๆเลยนะฮะ ไม่ค่อยเสียเวลาชีวิตเท่าไหร่นะฮะ โอ้ยคอม lag นี่ได้แต่ใดมาวะเนี่ย lag จัดนะอากาศมันร้อนได้แหละนะครับทำให้คอมแบบมัน lag นะเป็นที่อากาศด้วยนะครับอยู่ที่อากาศด้วยถ้าไหนว่าถ้าอากาศเย็นคอมมันจะลื่นนะเพราะว่าเหมือนแบบว่าคอมมันเย็นไง อัปเกรดไปปั๊บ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  อ่าสิบสามเวลตอนนี้นะฮะตอนนี้ขอให้ได้เถอะขอให้ได้ขอให้โดนนะฮะ มีคนบอกคลิปผมสั้นไปโอเคครับน้องไอซ์บอกคลิปผมสั้นไปนะผมก็จะทำคลิปนี้ให้ยาวๆหน่อยแล้วกันนะฮะก็ที่จริงใครที่แบบว่า เออต้องการแค่ข้อมูลเกี่ยวกับ อัปเดตนี้ก็ปิดได้ตั้งแต่นาทีที่แรกแล้วนะทุกคนแต่ถ้าเกิดใครแบบอยากดูแบบเพลินๆฟังไปเรื่อยๆก็ดูต่อได้นะครับขอบคุณมากที่ดูต่อนะครับ โอเคอัปเกรดไปปั๊บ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  อ่ากินนี้ไปโอเคโอ้ไม่ได้ครับลงใหม่เลยฮะอือ เออไม่ได้อ่ะเศร้าอ่ะ เศร้าจัด ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ก็เอาใหม่แค่นี้ก็จบแหละชีวิตไม่มีอะไรมาก ชีวิตไม่มีอะไรมากไม่ได้เอาใหม่นะฮะ ปั๊บวางไป หมึกหมึกหมึกตัวนี้มันเก่งจริงในแบนกีกเนี่ยมันโคตรเก่งเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยววางตัว นี้ ตัวปลาหมอคางดำวางไปแล้วก็ตัวนี้นะฮะนี่ไม่ต้ององค์ไม่ต้องอัปเกรดแล้วบอกเลยฮะวางเฉยๆก็เทพแล้ว เปิบ อ่า แต่สุดท้ายแล้วไอ้ตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับเพราะว่าวางได้สามตัวนะ วางได้สามตัวนะมันแบบเก่งเลยแหละนะฮะ วางได้สามตัวเนี่ย อัปเกรดไป ปึ๊บ อ่า ยังไงก็ยังโหดอยู่ดี เพราะวางได้สามตัวเลยมันโกงจัดเลยนะเนี่ย ที่วางได้สามตัวเพราะว่าผมใส่ buff อันนี้ด้วยนะฮะ sidekick ไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่มี buff sidekick ก็จะวางได้แค่ตัวเดียวเนาะ เขียบเกรดไป เจ็บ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  อ่า อัพไปอีกรอบหนึ่งปาบ ตอนนี้นี่แล้วนะฮะ ตอนนี้เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ม่วงระดับม่วงแล้วระดับม่วงแล้ว สิบสอง wave แล้ว เย่เย่เย่โอ้โหแหลกโว้ยค้างแล้วตอนนี้เนี่ย อ่า ได้แล้วครับทุกคนขาดได้แค่เดียวเท่านั้นนะฮะ ไป อีกตาหนึ่ง อีกแค่เดียวเท่านั้นก็จะได้ละ วางไปปั๊บ โอเค ชึบ ปรับของก่อนนะ ชัมบักเก็ต อือชื่อด่าน อ่า ได้ก็เดี๋ยววางตรงนี้ดีกว่า เออ ตรงนี้มันใหญ่ไปวางไม่ได้นะ ต้องวางตรงนี้ จึ๊บ โอเค อ่า อันนี้ผมก็ buff sidekick เหมือนกันนะ ไอตัว พีระมิดผมเนี่ย ไม่ใช่พีระมิด ไอตัวอะไรนะ เขาเรียกตัวอะไรอ่ะ สปอนบ๊อบเฮนจ์นะครับทุกคน เราก็อันนี้เหมือนกันนะฮะ sidekick นะฮะ สองตัวบริโคตรเวอร์นะ damage แปดหมื่นนะฮะ สองตัวรวมกันแล้ว damage แปดหมื่นอ่ะ โอเค ที่จริงวางแค่นี้ก็พอแล้วแหละนะฮะ โอเค มาดูกันว่าจะไหวไหมวางแค่นี้พอ ไม่อัพเพิ่มด้วย ต่อให้เลยต่อให้บอส monster เลยฮะ เดี๋ยว monster มันจะอะไรเขาเลยนะ มันจะน้อยใจไง เราไม่อ่อนให้มันอะไรเงี้ยนะฮะ อ่า อาอีโซลาเนตาเต โอเค เจมตีไป ช่วงนี้กำลังติดเพลงอนิเมะญี่ปุ่นมากเลยทุกคน วนเวียนในหัวมาก ป๊าบ อัพคิดไป โอเค ไหวแล้วนะ ไหวแล้วนะฮะ อัพไป จะได้ตายไปๆหน่อยนะฮะ ขอโกงหน่อยแล้วกันเนอะ อัพไปเลย ใครอยากเล่นด้วยกัน เล่นด้วยกันได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะ เล่นด้วยกันตอนไลฟ์ได้นะครับ เพราะว่าพี่พีไลฟ์ทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับ อืม อ่ารอไป ขอร้องละให้ได้เหอะ ให้ได้เหอะ ขอร้องขอให้ได้ขอให้โดนนะ อ่า อัพตันสองตัวแล้ว damage โคตรเวอร์ สองตัวแล้ว damage เวอร์จัด damage เวอร์จัด บอกเลยครับ damage เวอร์นะฮะ อ่า ได้ครับทุกคน โอเค เราไปดูกันดีกว่าว่า quest มันจะได้อะไรนะฮะ มา มาดูกันนะฮะ ว่าได้อะไรครับ โอ้ ได้สองพันเพชรครับ ก็ถือว่าง่ายๆ ก็ได้เพชรเยอะอยู่นะครับ โอเคครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตนี้นะฮะ เล็กๆนะ น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะทุกคนสำหรับนี้ขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub ไปเจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบายจ้า เจอกันจ้า